มันเป็นมะม่วงสุก
ม่วง
ไม่ใช่มะม่วง
ไม่กินเหรอคะ
มะม่วง
หวานมาก
ไม่ได้ มาแบ่งข้าวเหนียวหน่อย
อร่อยเหรอ
กินไม่ได้ฉันกินเอง
คืออะไร
ปลาเป็นน้ำแบบต้มยำ
ทำไมไม่กินมะม่วงจริงอ่ะ
ไม่ได้ว่าจืด
ทำไมอ่ะ
ผมก็แบ่งมันนิดนึง
ไม่กิน
พี่ยังไม่กินผล
อร่อยมาก
นั่นไง
น่าจะกินไม่ลง
ต้องแกล้งฉัน
เดี๋ยว เร็วมากเลย
ให้ก้อนนี้ไม่ได้ให้ก้อน
กินบ้างเกือบไม่ทัน
Thank you
ถึงแล้วบ๊ายบาย
แค่นี้เอง
ไปซ้อมแล้วนะ
ฉันอยากได้ prop อะไรแบบนี้บ้างอ่ะ
อยากได้หมอบบ้างอะไร
นี่แม่ก้อยจัดเต็มให้ฉันมาก
กินแค่นี้เอง สองคนละไม่
กูก้อยแบบแต่งตัวเท่มาก
รู้สึกซีรีส์
ออกไปฉันจะไปช้อปปิ้งกับแม่ก้อย ได้ชุดใหม่
ผมยกกินแค่นี้จริงเหรอ
ผิวก็เป็นไง
มาอย่างแปลกเหรอเห็นแปลกเลย
ก็เปลี่ยน เรื่อง
น้องเบียร์จำเมื่อวานได้ไหมน้ำใครไม่รู้จะเก็บ
อร่อยเวอร์อ่ะ
คุณก้อยนะคุณก้อยพูดให้ฟัง คุณก้อยสะดุ้งเลยว่างั้น
เนื้อหมู
นี่พวกแกเก็บกดนะ
เหมือนเนื้อ อร่อยปะเหมือนเนื้อมากๆนี่เหรอหมูว่าเนื้อนะ ดูดิ
เนื้อ
หมู เนื้อ
หมูอะไรหมูนู่นน่ะหมูนี่เนื้อ
กินไม่หมด
นี่แห้ง
ไม่เนื้อ
จากบ่อ
หมด
มันจะเนื้อแห้งบ่อ
เฮ้ยเนื้อเหรอ
เนื้อ
เฮ้ยเนื้อ
ไม่ใช่
มันต้องไปแล้วว่ะ
เนื้อ
เนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียวกับหมูแดดเดียว
เออ
เห็นเปล่าบอกเรา
เนื้อเหรอ
เนื้อ
เห็นไหม
เนื้อ เนื้อยังไงยังไม่ใช่เนื้อเนื้อนี่กินมาตั้งแต่เด็ก
ใช่
ตอนเด็กแม่เคี้ยวให้ด้วย
มีกลิ่นเนื้อ
จำได้กินตั้งแต่เด็ก
เห็นไหมมันเป็นเนื้อ
เนื้อเหรอ ยังไม่ออกนะ
ยังไม่ออกเลยหมูน่ะ
กินไม่ได้
เนื้อ
ว่าเป็นหมูบ้างหมู
อ๋อเป็นเจ เราไม่รู้ไม่เป็นไรเรา ก็รู้แล้วก็ไม่กิน
เป็นเจไม่ใช่เป็นเจ คน เจคือ
เจคือไม่กินเนื้อ
เป็นเทศกาลแต่ว่าถ้าไม่กินเนื้อ
ไม่รู้ไม่บาป
เลยคือ คนอีกแบบจริงๆไม่เคยกิน
ดีนะไม่ได้กินกินสี
มันเป็นกรรมว่า คนที่กินอะไรแล้วไม่กินไม่ได้ว่ะกินอันนี้
แต่ไข่แดงให้พี่หน่อยดิ
อ๋อจากไข่แดงจากอะไรเหรอ
ในยำไข่ดาว
กำเลย
จริงเหรอ
ผมว่าตอนนี้แบบใครกินบ้างใครกินเนื้อบ้าง
กินไปแล้ว
อ๋อบอกยังบอกอยู่ตอนนอนในห้องนอน
ไม่เป็นไร
ไม่ใส่เฉพาะคาดยันไม่ถอดไหม
ไม่เป็นไรหรอกเราก็รักหมู แล้วผมตอนนี้แบบ
นั่นไงต้องกลับ บาปเหมือนกันเลย
แม่
มันก็บาปเหมือนกันแหละแต่ว่ามันแค่ความ
ไข่ดาวอ่ะงั้น
เอาแล้วไง
เอากี่ชิ้นพี่หง
เอาเยอะป่ะพี่หง
ไม่เป็นไร
เอาเยอะป่ะ
เอาแล้วไง
เอาสองอันพอ
เป็นสิจริง
เอาแล้วไง
เออ
ตักมาแล้วสี่อัน
พี่เบลไม่เป็นไรเราไม่รู้
ไม่ชอบ
ทำไมไม่กินเนื้อ
แต่แม่ตัวเองปะไม่รู้
หงโยกไม่กินใช่ป่ะ
เอาเลย
พี่เบลไม่กิน
ฮะ
พี่เบลเป็นไร
พี่เบลกินไม่กินมะม่วงสุก
นี่แหละเขาเรียกว่าเสือร้องไห้
เออ
เดี๋ยวค่อยเอา
เอาออกมาก็ได้
เดี๋ยวค่อยอุทิศส่วนกุศลเราไม่รู้ไม่
ไม่ร้องที่ตาไหล
ไม่กินบอก
เราไม่รู้
มุกเอาสีอะไร
อันนี้อะไรกับอะไรมันคือมะม่วง
เต็มนึกว่าเต็มใจ
มันเป็นมะม่วงเหรอนึกว่ามันเป็น
ก็นึกว่าจะอิ่มจริง
มันต่อรถป่ะ
น่าจะเป็นรส
อ้าวมุกเหรอยังไม่อิ่มมะม่วงอ่ะ
อ้าวโคตรบาปเลยพี่เลย
ให้อยู่ตั้งใจกิน
ๆมันอาจจะเป็นหมูหมัก
มันเป็นหมูหมักซีอิ๊ว
หมูแดดเดียวก็ได้
ให้กินก็เขารู้ว่าพวกเราไม่กิน
หมูหมักซีอิ๊ว
เอาถามว่าใครกินเนื้อ ใครกินเนื้อบ้างรู้รสชาติไหมแน่ใจไหม
อะไร
แน่ใจไหม
มันไม่ใช่เนื้อ
กินแล้วจริงๆป่ะก็ไม่ต้องไปเถียงกันป่ะก็กินไปเถอะจบนะ
ก็กินไปแล้ว
มันเป็นอดีต
เอาจริงป่ะดมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรดมเอาว่าไม่รู้ว่าคืออะไร
อาหาร อาหาร
อาจจะเป็นเนื้อกระต่ายก็ได้
อาจจะเป็น
เฮ้ยจริงเหรอ
เนื้อกระต่ายเปล่า
ไม่เคยกินเนื้อกระต่าย
เนื้อกระต่ายต้องถามพี่เทม
เนื้อกระต่ายแดด
ทหารโหดผู้ฆ่ากระต่าย
อะไร
เรียกมันนี่ของนะ
โอเค
ถ้าเรากินแค่นี้เหรอ
ว่าเป็น
แม่มาอีกว่า
อร่อยอ่ะ
แหมยังโดยถามเขาไม่ได้ขอ
มันเป็นมะม่วง
ไม่กล้าเอาแล้วเดี๋ยวขอคืน
ยังไม่
ไม่เป็นน้ำส้มอ่ะ
มันมีสองอันนี่
นั่นเอาจริงนะไม่
มันมีมะม่วงกับอะไรอ่ะสีแดง
หงโยกทำไมหงโยกมีหูดำอ่ะ
ของพี่เต้ยดูฉันไม่ได้ชื่อของฉันชื่อเต้ย
ส้มอ่ะของนิโก้อ่ะก็เขาแค่ว่าวุ้นทิปโก้ป่ะ
เวลาโหวตก็โหวตไป21ใช่ปะ
ไม่อยากไม่อยาก
จบไป
ของหยกอย่าเลวอย่าเลวอย่าเลว
ลบไปหนึ่ง
เอ้า
มันไม่ได้โสโครกขนาดนั้น
บาปไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
มาม่าอยากกินขนมปังชุบช็อกโกแลต
เนื้อพี่เบลจะยาว
น่ารักปะล่ะ
ฉันก็อยากกิน
เหมือนคัมภีร์ไง
ไม่น่ารักได้ไหม
เฮ้ยจะบอกว่าที่พลาซ่ามีครัวซองแฮมชีส
โอ๊ยรู้นานแล้ว
เดินอยู่สองปีแล้ว
แม่มาม่าอยากกินลูกเกดปังลูกเกดใส่โอวัลตินแต่ว่าไม่เอาแบบรสชาติเข้มข้นฉันไม่ชอบ
อะไร
ดีขึ้น